จะวุ่นขนาดไหน เมื่อสามพี่น้องต่างสายเลือดต้องมาอยู่บ้านเดียวกัน
แค่ผู้หญิงเสียงดังนิดหน่อยก็รำคาญแล้ว
เธอคือน้องคนเล็กป่วนเกินต้าน ส่วนนี่พี่คนรองหน้าหยุมหัว และนี่พี่คนโตอบอุ่นเวอร์
เธอคิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ
ฉันคิดถึงพี่ใหญ่ นึกว่าการแยกจากกันจะเป็นเรื่องง่าย
ต่างพ่อต่างแม่แต่ผูกพันยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆ เมื่อความสัมพันธ์มันเริ่มวุ่น ยิ่งสนิทยิ่งมีใจ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งคิดไกลกว่าแค่พี่น้อง แล้วเธอจะเลือกใคร เมื่อหัวใจมันเต้นเกินจะต้าน
พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันต่างพ่อต่างแม่
พวกลูกคือลูกของพ่อ ถึงจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน ไม่ได้แซ่เดียวกัน แต่เราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
ถ้าพวกพี่ไปเรียนมหาลัยที่ปักกิ่งกันหมดก็จะไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือนต้องคิดถึงมากแน่ๆ พี่ชายสุดที่รักของฉันฉันรักพี่มากๆเลยรักพี่รักพี่รักพี่
เตรียมพบซีรีส์ดีต่อใจที่ใครๆก็ตกหลุมรัก GoAhead ถักทอรักที่ปลายฝัน
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง